ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีเนี่ยวิถีชีวิตของโลกเรานะครับหลังจากที่มีโควิด สิบเก้า มาครับคุณผู้ฟังหลายๆคนเองเนี่ยเลือกที่จะบริโภคอาหารที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงอาหารที่ปัจจุบันเองหรือที่เรียกว่า plant based ครับคุณผู้ฟังสารอาหารต่างๆที่สกัดมาจากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเมื่อก่อนนะครับที่เราจะชอบเรียกกันว่า vegetarian นั่นเองซึ่งปัจจุบันนะครับค่านิยมในการบริโภคที่เป็น plant based เนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากราคาของอาหารที่เป็น plant based เนี่ยก็มีราคาค่อนข้างสูงรวมไปถึงนะครับตลาดที่มีความต้องการมากยิ่งขึ้นทั่วโลกหลายๆประเทศเองนะครับก็หันมาสนใจในส่วนของ plant based มากยิ่งขึ้นอาจจะมีในส่วนของการที่ว่าประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเองเนี่ยอาจจะขาดอาหารหลักไปได้นั่นเองนะครับหลายๆประเทศเองนะครับเลยหันมาสนใจในส่วนของ plant based มากยิ่งขึ้นซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะพูดคุยเกี่ยวกับคนที่รับประทาน plant based มากจนเกินไปหรือว่าคนที่รับประทาน vegetarian มากจนเกินไปบางทีครับคุณผู้ฟังอาจจะมีการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยเราขาดสารอาหารได้หรือว่ารับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับและในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับที่ผมได้เกริ่นไปในช่วงต้นเมื่อสักครู่นี้ครับอาจารย์เกี่ยวกับ plant based หรือว่าวิธีการการบริโภคที่มีการเปลี่ยนไปในปัจจุบันเองครับอาจารย์มีมุมมองอะไรไหมครับเกี่ยวกับในส่วนของ plant based หรือว่า vegetarian ครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มันก็ไม่ผิดนะคะ ที่เราจะรับประทาน plant based หรือว่าอาหารคลีนนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันมีกระแสของอาหารคลีน หรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพที่คุณอู๋ก็พูดไปแล้วว่ามันมาแรงมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็การกินอาหารคลีนเนี่ยเป็นประจำเนี่ยค่ะ มันก็เหมาะกับวิถีชีวิตประจำวันของคนแต่ละท่านนะคะ แล้วก็ในบางครั้งถ้าเรากินดีเนี่ย
ครับ
มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารครบถ้วนค่ะ ป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ เช่นโรคอ้วน โรคเบาหวาน ความดันสูงค่ะ
อืม
ไขมันในเลือดสูง แต่ถ้าหากท่านมีความวิตกกังวลนะคะ ร่วมกับการกินอาหารคลีนค่ะ ท่านอาจจะเป็นโรคคลั่งกินคลีนก็ได้
โอ้ไม่มีโรคนี้ด้วยเหรอครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็คือคนที่เสพติดอาหารคลีนมากจนเกินไปค่ะ จริงๆแล้วโรคนี้นะคะ ถูกตั้งขึ้นมาค่ะในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ จากแพทย์ค่ะที่ชื่อว่าสตีเวน เบรดแมนนะคะ ซึ่งกล่าวถึงคนที่เข้มงวดกับอาหารที่ตนเองเนี่ยรับประทานมากจนเกินไปค่ะ หรือว่าการที่เข้มงวดกับ healthy food นั่นเองนะคะ
ครับ
สุดท้ายค่ะก็อาจจะทำให้เสียสุขภาพนะคะ แล้วก็กลายเป็น anorexia หรือว่าโรคคลั่งผอมในรูปแบบหนึ่งได้นะคะ เพราะว่ารับประทานอาหารไม่เพียงพอหรือว่ามีสารอาหารไม่ครบถ้วนค่ะ
อื ม
แล้วก็มีแนวโน้มนะคะ คุณอู๋ที่จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมาค่ะ
โอ
เช่นการแยกตัวจากสังคม
้
การเครียดนะคะ การไม่สามารถรับประทานอาหารแบบปกติได้ และบางรายค่ะ ถึงกับขาดสารอาหารนะคะ จนเสียชีวิตเลย
โอ้โห ถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
แล้วในส่วนของ plant based ที่เรารับทราบอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยครับว่าเราจะคุ้นชินนะครับกับคำศัพท์ที่ว่า vegetarian หรือว่าการรับประทานผักโดยเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ อย่างคนใกล้ชิดผมคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาชอบทาน vegetarian จนช่วงหลังๆมาผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่าเขาเนี่ยเริ่มกลับมาทานอาหารปกติแล้ว หรือว่ามีทางเลือกกลับมาทานอาหารปกติมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันบ่งชี้หรือเปล่าครับว่ามันทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารบางอย่างไปอย่างที่อาจารย์พูดนะครับ
ค่ะ เพราะว่าอาการเนี่ยนะคะของ orthorexia เนี่ยนะคะ หรือว่าอาการของกลุ่มคนที่คลั่งแบบอาหารคลีนเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็จะแบบเป็นโรคทางจิตเวชร่วมด้วยนะคะ
อืม
เข้ามาในกลุ่มของภาวะการกินผิดปกติ หรือว่า eating disorder นะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกหรือว่าการรับรู้แล้วก็การย้ำคิดย้ำทำตลอดเกี่ยวกับน้ำหนัก แล้วก็รูปร่างของตนเองค่ะ
ครับ
เราก็มักจะมีน้ำหนักตัวค่ะ คุณอู๋ที่อยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าปกติค่ะ เหมือนกับโรคภาวะคลั่งผอมหรือว่า anorexia นั่นเองค่ะ ภาวะการกินแล้วก็การเอาออกบางคนเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นบูลิเมีย ก็คือการกินเสร็จแล้วก็ต้องอาเจียนออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนกลุ่มโรคของการกินที่ผิดปกติเนี่ย ก็จะตามมากับกลุ่มคนเหล่านี้ด้วย แล้วก็มีโรคภาวะแทรกซ้อนต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เช่นบางคนค่ะ ก็แบบกินแต่ vegetarian นะคะ แต่ว่าใช้ในลักษณะปั่นอย่างเดียว
อืม
ไม่มีการเคี้ยวหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยก็มีนะคะ แล้วพอตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าต้องกินอาหารปั่นตลอด กินอาหารปกติเนี่ยไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีคนแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ทำ fasting ค่ะ ที่กินแต่น้ำอย่างเดียวถึงประมาณสามวันสี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะทำให้เกิดการขาดประจำเดือนได้นะคะ ในผู้หญิงหรือว่าขาดสารอาหารอย่างรุนแรงหรือว่าการทำงานของหัวใจเนี่ยที่ผิดปกติค่ะ
ครับ
แล้วก็ในรายที่รุนแรงเนี่ยนะคะ อาจตามมาด้วยการฆ่าตัวตาย
โอ้โฮ
แต่ในส่วนของ orthorexia เนี่ยค่ะ ก็คือคนที่คลั่งอาหารเหล่านี้เนี่ย ก็จะไม่ได้มีความรู้สึกกลัวอ้วนนะคะ แต่จะเป็นความคิดเกี่ยวกับสุขภาพ เช่นกลัวว่ากินเข้าไปเนี่ยจะไม่ดีต่อสุขภาพ หรือว่าอาหารบางประเภทเนี่ยกินเข้าไปจะไม่ดีต่อร่างกายก็เลยไม่กินเลย
ครับ
เช่นกลัวว่าไขมันที่ได้รับเนี่ยจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ากลัวว่าอาหารบางประเภทเนี่ยจะสะอาดหรือเปล่า หรือว่ากลัวว่าเนื้อสัตว์เนี่ยจะมีการปนเปื้อนจากสารต่างๆหรือไม่ค่ะ แล้วพอไม่ได้กินเลยเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยขาดสารอาหารเหล่านั้น ซึ่งร่างกายเนี่ยนะคะ ก็ต้องการสารอาหารที่มีความหลากหลาย
ครับ
ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคนที่กินคอลลาเจนเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมีการทานวิตามินซีอะไรเงี้ยนะคะ ร่วมด้วย เพราะว่าถ้าไม่ทานวิตามินซีร่วมด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยถูกนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งหลายคนนะคะก็กินแต่คอลลาเจน มีเพื่อนอาจารย์คนหนึ่งนะคะ กินคอลลาเจนเยอะจนแบบเป็นซีสต์อย่างนี้ก็มีค่ะ จนคุณหมอก็บอกว่าให้เลิกทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางประเภทเนี่ยค่ะ กินมากเกินไปเนี่ยมันจะสะสมในร่างกาย แต่บางประเภทเนี่ยถึงเราจะกินเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวิตามินซีอย่างเงี้ยนะคะ เรากินแบบเป็นพันๆมิลลิกรัมอะไรเงี้ย แต่ร่างกายเราอ่ะไม่ได้ใช้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยก็ต้องขับมาเป็นปัสสาวะนะคะซึ่งก็
อืม
จะทำให้ไตอะไรเงี้ยค่ะทำงานหนัก
ซึ่งอะไรที่อาจารย์พูดมาเองผมรู้สึกว่าเราบริโภคอะไรมากจนเกินไปมันก็อาจจะเป็นผลเสียต่อร่างกายนะครับอาจารย์ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจารย์ผมอยากจะทราบว่าการรับประทาน plant based แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำได้ควบคู่กับอย่างอื่นไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วนะคะ การรับประทาน plant based เนี่ยนะคะ ถ้าเราเลือกทานในอาหารที่มันแบบว่าถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ดีต่อสุขภาพได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราเลือกกินอาหารบางอย่างมากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ดีต่อสุขภาพนะคะ เราสามารถขาดสารอาหารได้เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วว่า
อืม
plant based เนี่ยมันก็คืออาหารที่มาจากพืชอะค่ะ อย่างน้อยเนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนทางด้านอื่นได้
ม
เช่นพืชตระกูลถั่วหรือว่าธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งการกิน plant based เนี่ยมันก็ทานแค่ plant เนี่ยประมาณ เก้าสิบ กว่าค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือมันอาจจะนำไปสู่การพร่องวิตามินหรือว่าแร่ธาตุได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยนะคะ การกิน plant based ในการที่เราเลือกกินบางอย่าง เช่น อาจารย์เคยดูในสารคดีนะคะ ที่เกี่ยวกับคนที่เป็นคนคลั่งผอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกกินอาหารที่เป็นแบบพวกพืชตระกูลถั่วมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอกินมากๆเข้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ส่งผลเสีย ต่อร่างกายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าบางคนเนี่ยก็เลือกกินผักบางชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็จะทำให้มีสารอาหารบางอย่างเนี่ยมากจนเกินไปจนทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างที่อาจารย์พูดมาเรื่องความผอมอะว่าคนคลั่งผอมซึ่งผมมีคนที่รู้จักเป็นรุ่นพี่เหมือนกันเขากิน vegetarian หรือว่ากินแบบผักอย่างเดียวเลยแต่หนักไปทางแป้งจนจริงๆแล้วอะครับผมก็ยังสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาทานเวจจี้จริงหรือเปล่าซึ่งปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังน้ำหนักแบบเกือบร้อยนะครับอาจารย์ทั้งๆที่เขาทานมังสวิรัติเนี่ยซึ่งตรงนี้เองมันก็เป็นเอฟเฟกต์บางอย่างจากการที่เขาทานมังสวิรัติแบบนี้ปะครับ
ค่ะ เพราะว่าพืชบางอย่างเนี่ยค่ะ มันก็มีแร่ธาตุเนี่ยปริมาณสูง เช่นธาตุเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีปริมาณที่สูงเนี่ยค่ะ แต่ว่าแร่ธาตุพวกเหล็กจากพืชเนี่ยค่ะ มันจะเข้าสู่กระแสเลือดได้น้อย เมื่อเทียบกับแร่ธาตุที่มาจากสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้เกิดภาวะการพร่องธาตุเหล็กได้นะคะ
ครับ
ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นโรคเลือดจางค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะ ผู้ที่รับประทาน plant-based บางคนเนี่ยนะคะ ก็ยังมีความเสี่ยงต่อการบกพร่องวิตามิน บี สิบสอง ด้วย เนื่องจากอาหารพวกพืชเนี่ยค่ะ ที่มีวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยมีน้อย แล้วก็มีในระดับที่ต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นผู้บริโภค
อืม
plant-based เนี่ยค่ะ ก็ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีความหลากหลาย แล้วก็อาจจะเสริมอาหารบางประเภทอะไรเงี้ยนะคะ เป็นจำนวนมากๆเลย เพื่อที่จะให้เกิดภาวะที่เราเนี่ยปกติก็คือไม่ขาดภาวะการขาดวิตามิน บี สิบสอง อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็น plant-based เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทานอาหารเพียงพอเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดโรคโลหิตจาง เกิดภาวะความอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็เกิดรู้สึกชาหรือว่าปวดบริเวณปลายมือปลายเท้าได้นะคะ แล้วก็เกิดภาวะการทรงตัวที่ผิดปกติ
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับความจำได้ค่ะ
โหซึ่งอาจารย์พูดมานี่คือเริ่มรู้สึกเป็นกังวลนะครับ ถ้าสมมติถ้าหากเราทาน plant based มากจนเกินไปก็อาจจะเกิดโรคอย่างนั้นก็ได้ แล้วอย่างในส่วนของคนที่เสพติด
ค่ะ
plant based นะครับอาจารย์ วิธีการแก้เนี่ยเขาต้องแก้อย่างไงบ้างครับ ถ้าหากเขาเริ่มรู้สึกว่าค่อนข้างยากที่จะกลับเข้ามาในส่วนของอาหารปกติอะครับ
ค่ะ คนที่มีอาการของ orthorexia เนี่ยค่ะ ก็จะมีการย้ำคิดย้ำทำอยู่เสมอว่าอาหารเนี่ยมันต้องดีสุขภาพเท่านั้น ถึงจะสามารถกินได้อะไรเงี้ยนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะ ก็เสียเวลาเลือกอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยเป็นชั่วโมงเลย หรือว่าบางทีเนี่ยนะคะ ก็อ่านฉลากแล้วอ่านฉลากอีกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ยอมบริโภคอาหารที่ผลิตจากระบบอุตสาหกรรมหรือว่าผ่านการแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะ คุณอู๋เพราะเชื่อว่าเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ
ครับ
มีสารปนเปื้อน หรือว่าเสี่ยงต่อโรค เช่นมะเร็งนะคะ แล้วก็เครียดค่ะ คือควบคุมปริมาณแคลอรี่เนี่ยที่จะเข้ามาสู่ร่างกายเนี่ยตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็เครียดกับการออกกำลังกายค่ะ บางทีเนี่ยการออกกำลังกายมากแต่เรากินโปรตีนที่มันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะการเจ็บปวดหรือว่า เกิดการเจ็บป่วยตามมานะคะ อาจเกิดการเจ็บปวดกล้ามเนื้อ เพราะว่าอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์แบบ weight training นะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์กิน clean เพราะว่าตอนช่วงแบบโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ เราไม่ได้เล่น training เลย แล้วมันทำให้น้ำหนักเราอะขึ้นเยอะอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าเราก็เกิดอาการแบบเจ็บกล้ามเนื้อ แล้วเราก็ต้องหยุดการเล่น weight training เนี่ยค่ะ ไปอีกระยะยาวเลย ต้องไปหานักกายภาพบำบัดเนี่ยค่ะ ให้เขาแบบทำอัลตราซาวด์ทำในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ไปหาหมอเพื่อทานยาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรารับประทานอาหารที่เป็นโปรตีนเนี่ยไม่พอที่จะเข้าไปซ่อมแซมนะคะ การออกกำลังกายที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเกิดการเสียหายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยเกิดการสร้างกรดแลคติกขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราปวดมากอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็โชคดีค่ะที่หายนะคะ แล้วพอตอนหลังเนี่ยเราก็รู้เลยว่าพอออกกำลังกายแบบ weight training เสร็จเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ายืดกล้ามเนื้อเนี่ยก็พอนะคะ แต่เราจะต้องทานอาหารที่มีโปรตีนเนี่ยค่ะ ให้เพียงพอด้วยเพื่อที่จะเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่มันเกิดการเสียหายจากการทำ weight training ค่ะ
อืม แสดงว่าหลายๆคนที่ใช้ weight training ที่รับประทานเวย์โปรตีนตามมานี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างตัวอาจารย์เองอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ recommend หรือว่าแนะนำนะคะเพราะว่าในที่สุดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเป็นสำคัญ
อืม
ก็คือช่วงแรกเนี่ยอาจารย์ทานเวย์โปรตีนหลังจาก weight training นะคะ
ครับ
แต่เราก็รู้สึกว่าเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ ปัสสาวะเนี่ยมันจะมีสีเข้มมากกว่าปกติ
ครับ
แล้วก็ค่าไตก็จะมีสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ตอนหลังอาจารย์ก็เลยเปลี่ยนมากินพวกนมแทนอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ทานแบบพวกน้ำไก่ปั่น แต่ก็ไม่แนะนำให้ทานทุกวันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อร่างกายเรา
อืม หลายๆคนเนี่ยเลือกนะครับที่จะทานโปรตีนจากสิ่งที่เป็นทางเลือกนอกเหนือจากเนื้อสัตว์นั่นเอง อย่างไก่ปั่นเนี่ยผมก็เคยรับประทานครับอาจารย์ ซึ่งบางทีคนที่ไม่เคยทานเลยเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าอีหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่น่าทานแล้วก็มันรู้สึกว่าแบบไม่ควรนำมาปั่นหรือว่าทานอะไรขนาดเนี้ย แต่ซึ่งปัจจุบันเองอ่ะผมมองว่าการทำไก่ปั่นที่มี texture แล้วก็มีรสชาติที่ทานง่ายมากยิ่งขึ้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยได้รับประทานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ง่ายต่อผู้บริโภคอีกเช่นเดียวกันนอกเหนือจากเวย์โปรตีนนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าคนที่รับประทาน plant-based หรือว่า vegetarian เนี่ยเขาก็เลือกที่จะไม่ทานไก่ปั่นเนี่ยครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ มันก็เลยทำให้อาหารบางประเภทเนี่ยค่ะยาก
อืม
แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยก็มีการแบบว่าคือตนเองเนี่ยไม่ทานแล้วก็บังคับให้ลูกเนี่ยทานด้วย ซึ่งลูกหรือว่าเด็กเนี่ยค่ะ เขาก็ ยังต้องการสารอาหารที่เพียงพอในการเจริญเติบโตอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบังคับให้ลูกเนี่ยทาน vegetarian ไปด้วยหรือว่าเป็น plant-based ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยอาจมีความเสี่ยงที่จะขาดสารอาหารได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเด็กเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะบังคับตนเองให้กินถั่วปั่นปริมาณมากๆได้เพื่อให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตสร้างกล้ามเนื้อสร้างเนื้อเยื่อสร้างกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ในช่วงวัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาจารย์มีคำแนะนำในส่วนของถ้าหากใครที่อยากจะบริโภคแบบ plant based หรือว่า vegetarian อย่างเงี้ย ควรที่จะเริ่มต้นในช่วงอายุเท่าไหร่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนตัวนะคะแต่ละบุคคลอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ก็คิดว่าควรที่จะแบบให้ช้อยส์เขาในการเลือกอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อย่างเด็กอย่างเงี้ยก็น่าจะให้พ้นช่วงวัยที่ต้องการการเจริญเติบโตก่อนอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นเด็กแบบเราจะหยุดสูงช่วงกี่ปีอะไรเงี้ยนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีช่วงอายุที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะค่อยกิน plant based อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ต้องเลือกกินอาหารที่เหมาะสมนะคะ ครบห้าหมู่อะไรเงี้ยนะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่ขาดสารอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ส่วนคนที่เป็น orthorexia เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยก็ไม่กินเนื้อสัตว์ ซึ่งก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับปริมาณโปรตีนไม่เพียงพอ แล้วก็สูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หรือว่าภูมิคุ้มกันโรคไม่ดี หรือว่าเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ
ครับ
หรือว่าหากไม่กินอาหารที่มีไขมันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับพลังงานไม่เพียงพอ หรือว่าไม่สามารถดูดซึมวิตามินที่ต้องละลายในไขมัน เช่น เอ ดี อี เค ได้อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าหากผู้ป่วยเนี่ยไม่กินคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลค่ะ
อืม
ก็อาจจะทำให้เกิดการขาดพลังงานนะคะ สมองเนี่ยถ้าขาดกลูโคสเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลให้มีอาการเบลอ มึนงงสมาธิในการทำงานเนี่ยอาจจะลดลงได้นะคะ แล้วก็
ครับ
ผู้ป่วยรายนั้นค่ะ อาจจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าอาจจะต้องได้รับยาอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเกิดภาวะน้ำตาลต่ำค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกกินอาหารคลีนหรือว่า
อืม
plant based เนี่ยค่ะ มันต้องเลือกกินอาหารที่ดีนะคะ แล้วก็ให้หลากหลายอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ
ครับ
คือไม่งดอาหารบางอย่างเลย หรือว่าทำให้ร่างกายเนี่ยขาดสารอาหารบางชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเราเลือกกินอาหารอย่างเดียวมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างบางคนอย่างเงี้ยกินกล้วยอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บังคับให้ลูกกินกล้วยอย่างเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโพแทสเซียมมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการวิตกกังวลกับการเลือกกินมากเกินไปเนี่ยค่ะ มันก็เป็นความผิดปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะคุณอู๋ลองสังเกตไหมว่ายูทูบเบอร์เนี่ยมีผลนะต่อคนในการเลือกกินในเรื่องของอาหารคลีน
ครับ อะฮะ จริง จริงครับ เพราะว่าอย่าง อินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ ท่านเองเนี่ยที่ มาแนวในแบบออกกำลังกายฟิตเนส fit and firm เอง หลายๆคนเองนะครับเลือกทานอาหารที่เป็น plant based มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงอาหารทางเลือกเองที่เขาบอกว่าจะส่งผลดีต่อสุขภาพ รวมไปถึงการออกกำลังกายเช่นเดียวกัน ตอนที่อาจารย์ทำเรื่องเกี่ยวกับฟิตเนสเอง หรือว่าการรับทานอาหารเองเนี่ยอาจารย์ต้องมีคำแนะนำจากแพทย์ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อาจารย์จะบอกว่าคนเหล่านี้นะคะ เขาไม่ได้เรียนจบแพทย์หรือว่าไม่ได้เรียนจบทางด้านของโภชนาการมา
อืม
แล้วในบางครั้งเนี่ยค่ะ อันนี้อาจารย์หมายว่าบางคนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคน แล้วก็อาจจะให้คำแนะนำเนี่ยที่ผิดๆได้ แล้วก็คนที่ดูเนี่ยค่ะ ก็นำไปปฏิบัติตามนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความคิดที่ผิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็บางคนเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยค่ะกับตัวเอง แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้รับประทานอย่างนี้ เพราะว่าอาจารย์ก็ดูยูทูบเบอร์หลายคนนะคะ ที่มีการแบบสะท้อนว่าตัวเองกินอย่างนี้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามาขายคอลลาเจนขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้กินแบบนั้นก็มีเหมือนกันค่ะคุณอู๋
ครับ อื ม
อย่างแบบที่อาจารย์บอกค่ะ มีช่วงหนึ่งที่อาจารย์แบบไม่ได้ปรึกษาหมอแล้วอาจารย์กินคอลลาเจนเองอ่ะมันก็ทำให้เกิดซีสต์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเช่นนี้ทุกคนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเราหยุดรับประทานคอลลาเจนเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้ซีสต์เราเนี่ยมีแบบขนาดไม่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเป็นซีสต์แต่พอเรากินคอลลาเจนมากๆแล้วมันก็ทำให้แบบมีซีสต์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
ม
แต่พอหยุดรับประทานคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ซีสต์เนี่ยมีขนาดที่ไม่โตขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ตอนที่เราไปอัลตราซาวด์ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็สะท้อนให้เห็นว่าอาหารนะคะ มันก็มีผลต่อเราเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปเลือกฟังหรือว่าเลือกเชื่อคนที่ไม่ได้แบบว่าเรียนทางด้านนี้หรือว่าไม่ได้จบทางด้านนี้ค่ะ ก็อาจจะให้ข้อมูลที่ผิดๆได้ แล้วก็เราก็ไปนำไปปฏิบัติตามอะค่ะ ในลักษณะที่ผิดๆจนกระทบนะคะ ต่อสุขภาพเราหรือว่าบางคนเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตได้
ครับ
หรือว่าอาจจะมีอาการของภาวะทุพโภชนาการค่ะ จนเกิดภาวะ ในด้านของกระบวนการเผาผลาญได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการบริโภคอาหารต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ plant based เอง vegetarian หรือว่าอาหารปกติทั่วไปเองถ้าหากเราจะควบคุมโภชนาการหรือว่าการฟิตเนสด้วยหรือว่าการดูแลสุขภาพเองเนี่ยผมรู้สึกว่าเราควรที่จะมีการปรึกษาแพทย์เพราะว่าร่างกายของคนเราแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถทำในแบบโปรแกรมเดียวกันได้ในทุกๆคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าตัวร่างกายของเราเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าสารอาหารที่เราขาดไป สารอาหารที่เราต้องการเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือว่าลดน้อยลงเองเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยมันก็ต้องมาจากการดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรวมไปถึงนักโภชนาการที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนการรับประทานอาหารมากจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างที่มากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลเอฟเฟกต์อย่างที่อาจารย์พูดมาก็ได้นะครับช่วงท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงคนที่ดูแลสุขภาพหน่อยครับอาจารย์ว่าเราควรดูแลสุขภาพอย่างไรเพื่อห่างไกลต่อโรคแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วอาจารย์ก็มองว่ามนุษย์เราอะนะคะ เกิดมาชาติหนึ่งอะนะคะ เราควรจะไม่แบบโหดกับตัวเองมากเกินไปอะค่ะ บางครั้งเนี่ยร่างกายมันจะบอกเรานะคะ การที่ร่างกายเนี่ยอยากกินอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้แบบว่าเสพติดแบบน้ำตาลหรือว่ากินน้ำตาลมากๆอะไรเงี้ยนะคะ ร่างกายเราเนี่ยมันจะบอกเราเองค่ะว่าตอนนี้ขาดอะไรแล้วเราควรที่จะต้องกินอะไร
อืม ครับ
ถ้าเรายังมีความรู้สึกหิวเนี่ยค่ะ เราก็กิน แต่เราก็เลือกกินอาหารที่มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
ครับ
ส่วนคนที่มีภาวะคลั่งกินคลีนเนี่ยค่ะ ก็ควรปรึกษาแล้วก็รับคำแนะนำจากแพทย์ค่ะ เพื่อปรับพฤติกรรมการกินแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมค่ะ
อืม
เพราะว่าแพทย์เนี่ยจะสามารถชี้ให้เห็นถึงผลดีผลเสียของภาวะดังกล่าวได้ แล้วก็ช่วยวางแผนการทานอาหารของผู้ป่วยได้อย่างครบถ้วนค่ะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีน้ำหนักตามเกณฑ์นะคะ ควบคู่กันไปกับการมีสุขภาพที่ดีค่ะ
ครับ
ซึ่งแต่ละคนเหมือนที่คุณอู๋บอกค่ะ จะมีความต้องการสารอาหารเนี่ยที่มันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่ายูทูบเบอร์ที่เขาแนะนำให้เราทานอาหารโปรแกรมนี้โปรแกรมนี้เนี่ยมันจะฟิตกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราหมกมุ่นมากเกินไปอ่ะเราอาจจะเป็น orthorexia ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทานอาหารที่มีคุณค่าหรือว่ามีโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ควรปรึกษานักโภชนาการในรายบุคคลดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะเป็นโรคประจำตัวอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจจะต้องลดอาหารบางอย่าง แล้วก็เพิ่มอาหารบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะซึ่งกลุ่มที่เป็น
อืม
orthorexia จริงๆแล้วเนี่ยยากกว่ากลุ่มที่เป็น anorexia หรือว่าบูลิเมียนะคะ เพราะว่ากลุ่มพวก
ครับ
anorexia หรือบูลิเมียเนี่ยคือไม่ทานอาหาร แต่พอแบบเรากระตุ้นให้เขาทานอาหารเนี่ยค่ะ เขาก็จะกลับมาทานอาหารแบบปกติ ถ้าเขารักษาเยียวยาสภาพจิตใจได้ แต่กลุ่มที่เป็น
อืม
orthorexia เนี่ยค่ะ จะพยายามเลือกกินค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องกำหนดอาหารร่วมกับจิตแพทย์ค่ะ แล้วพยายามให้ผู้ที่มีภาวะเนี้ยนะคะ ค่อยๆแบบกลับมาทานอาหารที่หลากหลายเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมอย่างไรก็ตามครับอาจารย์ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนที่ฟังอยู่แล้วก็ เริ่มศึกษาเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร plant based หรือว่าอาหารปกติเอง อย่างที่ทราบกันดีนะครับ เราควรมีคำแนะนำจากแพทย์นักโภชนาการ แล้วก็ทางด้านของจิตวิทยาเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ดรอัชราชลาโยนาวิน คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลัง สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคน แล้ววันนี้ผมเอกพลนิบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ